วงการเทคโนโลยีเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆให้เราดูกันอยู่เรื่อยเลยนะครับสำหรับผมนะในการใช้งานคอมทั่วไปนะครับการ modify ที่ว่าหนักที่สุดของผมนะก็คงจะเป็นการเข้าไปปรับใน BIOS overclock อะไรเล็กน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกสายลึกๆเนี่ยเขามีมากมายกว่านั้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่ากระดอง ซี พี ยู หรือว่าการทำ Raspberry Pi Smart Home Project อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ creative และต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าที่ประหลาดแล้วก็ nonsense ไร้สาระที่สุดเนี่ยมันก็มีคนทำเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นคนนี้นะฮะอันนี้เป็นนัก modify ชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อว่า KittenLabs นะครับเขาเนี่ยทำ blog post ซึ่งใน blog post ของเขาเองมันก็มีคอนเซปต์ประหลาดๆมีการ modify แบบพิเรนพิเรนหลายๆอย่างเลยนะครับแต่วันนี้ผมไปเจอมาอันนึงนะครับเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยทำเพื่ออะไรวะเราก็ทำได้ด้วยเนาะเขาเนี่ยไปเอา Router นะครับ Router ที่คุณใช้กระจายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยครับที่คุณใช้แบบรับสัญญาณเน็ตเนี่ยครับมาเล่นเกมนะครับมารันเกม GTA Vice City นะครับผมก็อะไรวะ Router นี่นะมันมันมันจะเล่นเกมยังไงวะแล้วมันจะ output ภาพยังไงเนาะเอ๊ะแต่คิดไปคิดมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่า Router มันก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับเอาง่ายๆทุกอย่างครับที่มีพลังการประมวลผลเนี่ยมันก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ย compute เนี่ยครับประมวลผลนะครับแปลว่า Router เนี่ยมันก็มีอุปกรณ์เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับมันก็มี memory มันก็มีแรมอยู่นะครับมันก็มี ซี พี ยู เหมือนกันนะครับมี Central Processing Unit เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องก็ไม่แปลกนะครับแต่สิ่งที่มันไม่มีเนี่ยมันไม่ได้มี จี พี ยู นะครับมันไม่ได้มี interface หรือว่าไอการ output กราฟิกอะไรต่างๆออกมานะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่านายคนนี้เขาเอาการ์ดจอใส่ให้ Router เข้าไปนะครับเป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะครับผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> มึงใส่เข้าไปในช่องไหนวะมึงจะเอาการ์ดจอไปใส่ใน Router ได้ยังไงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆและโปรเจกต์โดยรวมเขาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหลักๆแล้วเนี่ยไอ Router ที่เขาใช้นะครับเป็น ที พี-Link ที แอล ดับเบิลยู ดี อาร์ สี่เก้าศูนย์ศูนย์นะครับจริงๆมันก็เป็น Router ที่เก่ามากๆแล้วนะครับเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าในช่วง สองพันสิบสาม เนี่ยไอตัวนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะมันเป็น Router ที่บอกได้เลยนะครับว่าแรงอันดับต้นๆในยุคปี สองพันสิบสาม เลยก็ว่าได้ ซี พี ยู ของเขาก็ตัวท็อปนะครับเป็น พี หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเออมันแรงประมาณไหนนะมันเป็นโปรเซสเซอร์สำหรับ Router ผมก็เลยไม่รู้ว่าเอามาเทียบกับฝั่งคอมเป็นยังไงนะครับแต่ว่านาย KittenLabs เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถเทียบได้กับรุ่น PowerPC รหัส อี ห้าร้อย บี สอง สามสิบสอง บิตนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ซี พี ยู มันก็คือ ซี พี ยู เหมือนกันเพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นตัวของ Router แต่พื้นฐานเนี่ยมันก็ยังคงเป็นโปรเซสเซอร์อยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องการ์ดจอที่ผมว่าไปเมื่อกี้ทำยังไงนะครับอ๋ออย่าลืมสิครับว่ามันก็คือคอมพิวเตอร์มันก็ต้องใช้ interface พี ซี ไอ Express เหมือนกันเพียงแค่ว่ามันไม่มีสล็อตออกมาเท่านั้นเองนะครับนายคนนี้ฮะเลยไล่เลยนะครับเขาเนี่ยทำการไล่ line print interface พี ซี ไอ Express สอง องจุดศูนย์ ระหว่างตัว ซี พี ยู ที่วิ่งไปหาชิปเซตนะครับ ปกติอยู่แล้วนะคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มี ซี พี ยู สื่อสารกับชิปเซตเหมือนกันนะครับ ด้วย line print ตรงนั้นนะครับ Router ก็มีนะครับเขาก็เลยไล่ line print ตรงนั้นครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไป intercept นะครับไปคั่นกลางไอ้ตรงช่องตรงนั้นแหละ แล้วก็บัตรกรีสร้าง พี ซี บี แยกออกมาหนึ่งอันนะครับ เป็นช่องสำหรับการใส่ external จี พี ยู โดยเฉพาะนะครับ โอ้โห นี่พี่แกแบบสรรหามากเลยนะ คือหลักการทำงานเนี่ยเขาพยายามจะนำเสนอว่า Router จริงๆแล้วมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมี ซี พี ยู มีชิปเซตแล้วก็มี Line Print พี ซี ไอ Express เหมือนกัน ก็เลยไอ้ตรงเนี้ยเอามาแทรกแล้วก็ทำช่อง eGPU ใส่ขึ้นมาเพื่อที่เขาจะสามารถใส่การ์ดจอเข้าไปได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ modify hardware แล้วก็ต้องต่อที่ซอฟต์แวร์นะครับเขาทำการติดตั้งตัว OpenWRT นะครับ ซึ่งไอ้ OpenWRT เนี่ยมันเป็นเฟิร์มแวร์ยอดฮิตที่คนใช้ Router สายโมทั้งหลายเนี่ยเขาชอบใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เขาต้องทำการ modify ตัวเฟิร์มแวร์ตัวซอฟต์แวร์ให้สามารถใช้งานตัวไอ้ Graphic Processing Unit เข้ามาลง driver ของ เอ เอ็ม ดี เข้ามาได้อีกรอบหนึ่งเนี่ย เสร็จแล้วเขาก็ modify แล้วก็ทำการเสียบการ์ดจอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เข้าไปสรุปคือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเหมือนว่ามันไม่ compatible มายุคนั้นมันคงเก่าเกินไปมั้งเขาก็เลยไปลองเปลี่ยนการ์ดจอเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ driver เวอร์ชันโบราณที่มันอยู่ในยุคใกล้ๆกันเนี่ยเข้าไปแทนนะครับ ทีนี้ก็สามารถเปิดเครื่องใช้งานขึ้นมาได้แล้วนะครับ และแค่นั้นก็ยังไม่จบอีกนะครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะรันเกมได้จริงเนี่ยเขาต้องไปหา จี ที เอ Vice City เวอร์ชันที่สามารถรันบนพื้นฐาน Debian Linux ได้อีกนะครับไอ้จริงๆ แล้วไอ้ตัว OpenWRT เนี่ยมันก็เป็นพื้นฐาน Linux นะเขาต้องไปหาไอ้ตัว จี ที เอ Vice City ที่สามารถรันไอ้ Linux บน ซี พี ยู Power พี ซี ได้อีกนะครับ ไม่ใช่ Linux บน เอ็กซ์ แปดสิบหก ทั่วๆไปนะ ต้องเป็น Linux บน Power พี ซี ที่มันเป็นตัวพิเศษของเขาอีกนะครับ เขาก็เลยไปเอาเกมตัวที่เป็นเวอร์ชัน Reverse Engineer หรือว่าวิศวกรรมย้อนกลับเนี่ยมาลองใช้งานนะครับ เพราะว่าตัววิศวกรรมย้อนกลับเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน อาร์ อี วี ซี นะครับมีการเปิดให้โหลดเป็น Open Source ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับ จนกระทั่งเขาคลำๆไปเจอเวอร์ชันที่ถูก port มาให้เล่นกับเครื่อง Wii U นั่นเองเครื่องคอนโซลนั่นนะครับ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่พัฒนาเกมเวอร์ชันนี้ออกมาด้วย หลังจากนั้นเขาก็สามารถใช้งานได้แล้ว แต่ก็ยังเจอปัญหาด้านกราฟิกอยู่ดีนะครับ และปัญหาสุดท้ายที่เขาแก้ไขเลยนะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตเป็น Mesa ทรี ดี Graphic Library นะครับ ซึ่งก็เป็นการ modify ในส่วนของการเข้าถึงกราฟิกอีกหนึ่งชั้นนะครับ บอกให้เลยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับเขาเองเนี่ยก็มีการแก้ไขและพยายามอัปเดตแต่ละส่วนเข้ามาลองผิดลองถูกหลายๆอย่างแล้วนะครับ กว่าจะถึงตอนที่ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเกมก็สามารถเล่นได้จริงนะครับ สามารถเปิด Hardware Acceleration ได้ด้วยประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันลื่นไหลเหมือนกับการเล่นบนคอมในยุคยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า Router เนี่ยสามารถเล่นเกมได้นะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจโปรเจกต์แปลกๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะ คุณสามารถ search Google Blog Post ของ KittenLabs ได้เลยนะครับ ในนี้มันมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการ modify hardware แล้วก็ retro พี ซี คอมพิวเตอร์จากยุค แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ย คนนี้เขาเอา modify กันเยอะแยะเลยนะครับ บางทีเราอาจจะไปลองเล่นตามเขาก็ได้นะ แต่ว่าบอกเลยนะครับมีประโยชน์ไหมมัน คงไม่มีประโยชน์เลยครับ เพียงแค่ว่าเราทำเป็นงานอดิเรกเป็นอะไรสนุกๆเฉยๆแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถทำได้เท่านั้นเองฮะ